ความล้มเหลวของอาชีพ การต่อสู้กับความคิดของตัวเอง ที่สุดเราเรียนรู้แล้วก็พบว่ายังมีอีกช่องทางหนึ่งที่แก้ไขปัญหาของตนเองได้ ก็คือการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนั่นเอง กับการทำไปเรียนรู้ไป การรวมตัวของกลุ่มกิจกรรมต่างๆในนามเครือข่ายองค์กรชุมชนบ้านจำรุง เป็นกำลังใจสำคัญในการลุกขึ้นสู่ต่อ การสร้างเห็นผลช้า แต่การทำลายกลับเห็นผลเร็ว การนำแนวคิด นี่สู่กลุ่มกิจกรรมต่างๆอย่างสม่ำเสมอ การปลูกป่าธนาคารต้นไม้ เป็นที่สนใจ การปลูกป่าในใจคน เด็กๆก็ออมต้นไม้รวมกับพ่อแม่ รอยยิ้มแห่งความสุขกำลังเริ่มต้น ประดู่ตะเคียน ยางนา มะค่า นับว่าเป็นไม้ชั้นบน มะฮอกกานี กฐินเทพา ไผ่หวาน สะเดา เป็นไม้โตเร็ว ไม้กินได้ ชุมชนมีความชำนาญดีอยู่แล้ว เริ่มเติบโตในเรือกสวนไรนาของสมาชิกเครือข่าย
เพราะที่นี่เราจะทำเป็นป่า ยี่สิบปีข้างหน้าที่นี่จะกลายเป็นป่า ที่เรา
เล็กแบบเราเนี่ยต้องรวมตัวกัน เพราะการรวมตัวเนี่ยมันเกิดประโยชน์ทั้งเรื่องความรู้ เรื่องประสบการณ์การทำงาน และโดยที่สุดเนี่ยทำให้เรามีพลัง
ยางนา
ยางนา
ได้
ไม้ใหญ่
นี่เสม็ดแดง
เสม็ดแดง อ๋อพอดีเลย จาวจะต้องปลูกเสม็ดดำ เสม็ดดำเสม็ดดำมีไหม ไส้เดือนด้วยต้นไม้เราต้องโตเร็วแน่
ทำป่าสามอย่างตัวอย่างคิดว่าทางเนี่ยน่าจะเป็นทางรอดเราเนี่ยล้มเหลวจากการเชื่อคนอื่น ผมยืนยันได้ว่าการทำป่าสามอย่างสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนี่ดีจริงนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองและสุขภาพโดยรวม
ใช่ลักช่วยกันคิดช่วยกันทำ ดีกว่าที่จะดังรอความหวังจากงานนโยบายที่ลองผิดลองถูก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางสำคัญของชีวิต ช่วยตัวเองพึ่งพากันแบ่งปันสุดท้าย ความสุขความยั่งยืนของวิถีชีวิตจะกลับ เกิดกับเราและสังคมในที่สุด เราทำป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างกันเถอะ